โอเคก็อยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่สมัคร Roblox โดยที่ยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีนะ หรือว่าเติม Robux เข้าไปแล้วยังไม่ได้ผูกบัญชีมันมีโอกาสที่ Robux ของเราจะหายไป แล้วข้อดีของมันก็คือสามารถถ้าเราลืมรหัส สามารถให้เขาส่งรหัสมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำการผูกบัญชี ซึ่งวิธีการผูกบัญชีก็ไม่ยากเลยง่ายๆ เข้ามาที่เกม Roblox หน้าเว็บนี้ใช่ไหม ให้เรามาที่ฟันเฟืองขวาบนนะครับ เฟืองอยู่ตรงนี้กดเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ Setting จากนั้นจะมีตรงนี้สีแดงๆนี้ว่าแถวบนคือหมายเลขโทรศัพท์ แถวล่างคือ email address เราก็มา add ตรงนี้ให้มันเป็นรูปมือชี้อยู่นะครับ <coughs> โดยการวิธีก็ add หมายเลขโทรศัพท์ หรือจะ add อีเมลก็ได้ ซึ่งอีเมลจะต้องใช้ได้จริงนะครับ สามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ว่าเราลืมรหัสอะไรอย่างนี้นะครับ หรือมีปัญหาเราจะส่งให้เขาส่งมาที่อีเมลของเรา เราก็กด add อีเมลเลย วิธีการก็ในช่องที่เขียนว่า add อีเมลตรงนี้เราก็เพิ่มอีเมลที่เราจะใช้ ซึ่งอีเมลเราต้องใช้ได้จริง ๆ ด้วยนะ โอเค อย่างจะขอเอาเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งอย่างของผมคืออีเมลตัวนี้ที่จะทำการผูกบัญชีกับเกม Roblox นะครับ เราก็ทำการ add อีเมลได้เลย จากนั้นเราจะต้องไปเช็คอีเมลเราด้วยนะว่าเราจะเห็นได้ว่า Roblox ส่งอีเมลมาให้เราแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อยืนยันว่าเป็นอีเมลเป็นของเราจริงๆเนาะพอเข้ามาในเมลเราก็เขาส่งมาถึงที่เราลงเราได้ add อีเมลไว้ก็คือชื่อนี้นะครับ ที่เราได้ add เอาไว้ในเกม Roblox เนาะจากนั้นเราก็ Verify เลย เรากด Verify เขาก็จะเด้งมาที่ Roblox เกม Roblox เนาะซึ่งตอนนี้มันโหลดนานมาก จากนั้นเราเข้าไปที่ฟันเฟืองใหม่เราเข้าไปที่ Setting แล้วอีเมล address เราก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นว่าเราได้ add อีเมลไปแล้วนะครับ แล้วเบอร์มือถือก็ขั้นตอนเหมือนกันนั่นเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ